สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือมีดนะครับ ผมซื้อมาใช้ทำครัวเนาะใหม่ๆเลยเขาเพิ่งมาส่งเลยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ มีดอันเนี้ยมันจะแถมปอกมาให้ ปอกนี่ผมคงไม่เอานะครับ เพราะว่าผมจะเอาไว้ใช้ทำครัวนะนี่มันจะมีหลายแบบนะ มันจะมีมีดหั่น มีดตัด แล้วก็มีดปอกผลไม้อะไรเงี้ย ผมเอามีดตัดมานะครับ เพราะว่ามีดหั่นมีดอะไรผมผมมีแล้วนะครับ มีดมีดทำครัวฮะ อันนี้ นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็น เอ บี เอส นะ แต่ลักษณะมันคล้ายๆไม้เลยเนาะ นะฮะ นี่ ตัวสันเนี่ยหนา สองจุดห้า มิลนะครับ หนาอยู่นะ นี่อันนี้ยังไม่ได้เอาปลายนี้ออกเลยนะ อันนี้ป้องกันนะครับ แหลมมาก <laughs> น่ากลัวอยู่เหมือนกัน นี่นะครับ ใบมีดเนี่ยยาวประมาณ สิบเจ็ด เซนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เซนนั่นแหละนะฮะ ผมดูแล้วว่าโอ้มันคมมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ทำอาหารอะไรเลยนะครับ นี่นะ ดูนะครับ ตัด ตัดเหมือนมีดคัตเตอร์เลยนะครับ เนี่ยครับ คมนะ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ มีดเนี่ยถ้าเราดูแลรักษาดีๆ มันจะอยู่กับเราไปอีกหลายปีเลยนะครับ นี่เอาไว้ใช้ทำครัวนะครับ ใครสนใจลองดูในตะกร้าหรือว่าในลิงก์ที่ผมแปะไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ